ครับ
ไปเลย
ตัวเองกะขยับคอนให้มันกลางนิดนึงโอเค
โอเคอ๋อให้กลาง
อ่ะเริ่มเนาะ
ครับ
ไปเลยจ้า อ่ะคุณเปรม
ครับ
ครับผม
มาร่วมงานวันนี้หน่อยค่ะ วันนี้เราเตรียมอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ครับผมก็
ก็วันนี้เราก็มาเอาความรู้ด้วยครับ เพราะว่าเราก็เพิ่ง
ใช่ครับ
เอาจริง ๆ เคย เคยได้ยิน แต่ไม่รู้ลึก
ใช่
รายละเอียดลึกครับผมก็มาแชร์ความรู้ให้แฟน
ใช่
ๆ แฟนคลับทุกคน แล้วก็คนใกล้ตัวเราด้วย
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อย่างที่บอกว่า เอาจริง ๆ อะ คนส่วนใหญ่จะรู้จัก เอช ไอ วี มากกว่า เอช พี วี ครับผมเอช
อืม
ไอ วี คือทุกคนรู้จักอยู่แล้ว มันคือโรคเอดส์ ใช่ไหมครับ แต่ เอช พี วี เนี่ย เอาจริง ๆ คือบางคนยังไม่รู้จัก
อืม
เอช ไอ วี อะมันจะเป็นทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่องแต่
อืม
เอช พี วี มันคือการที่ไปกระตุ้นทำให้เกิดโรคมะเร็งในในวันที่เราแบบอ่อนแอ
ใช่
ร่างกายอ่อนแอครับผมใช่
ใช่ และหลายโรคเลยนะ
ใช่ครับผม
อันนี้ อันนี้คือเราเตรียมแบบมีความรู้อยู่แล้วหรือว่ามาเก็บความรู้เพื่อมางานนี้อ่า
อ่า ผมว่าก็มีอยู่พื้นฐานส่วนหนึ่ง แต่ก็อยากศึกษาเพิ่มเติมด้วย เพราะจริง ๆ โรคพวกเนี้ยมันอยู่รอบตัวเราอยู่แล้วครับผม ใช่ ก็เลยอยากแบบ อ่า เราอยากกระจาย เขาเรียกว่าอะไรความรู้ส่วนเนี้ย
ความรู้
อ่า
ให้คนอื่นด้วย
ครับ
ใช่ครับผม
ด้วยความที่แบบว่าเป็นแบบเดือน Pride Month เนาะมันก็จะมีแบบ
ครับ
อาครับ
กิจกรรมอะไรพวกนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
อา เอาจริง ๆ อะผมว่า ไม่ อาจ อืม อาจจะไม่ใช่ อ่า เฉพาะแค่เดือน Pride Month อาจจะเป็นทุกเดือนเลย ทุกวันเลยดีกว่าครับผมที่เราต้องแบบ
ครับผม
อ่า มีความรู้ตรงนี้ไว้เพื่อเป็นพื้นฐานในการใช้ชีวิตของเรานะครับผม เพื่อ
ใช่
อ่า จะได้อยู่กับคนรักไปนาน ๆ อยู่กับคนที่แบบในครอบครัวไปนาน ๆ ครับผม
อืม
เราถือว่าคือเรื่องพวกนี้ห่างไกลจากเราไหมคะ
อืมไม่ห่างนะครับ
เอาจริงเราเราเรา เราเคยคิดว่ามันไกลครับผม แต่ว่าพอได้มาฟังสาเหตุทุกอย่างเกี่ยวกับโรค
อา
คือมัน มันใกล้ตัวมากๆ
ใช่ครับ
มันเกิดขึ้นกับได้ทุกคนนะครับ ผมย้ำอีกที ใช่ แล้วมัน มันก็เป็นปัญหาที่แบบทำให้เกิดโรคนู้นโรคนี้ขึ้นตามมาได้ อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ครับ
อย่างอย่างวันนี้เนาะเราจะมีแบบว่ามีมาแบบให้ความรู้
ครับ
ครับ
อะไรเงี้ยจากคุณหมอด้วย แล้วก็ของเราเตรียมกิจกรรมอะไรมาคะเห็นว่าวันนี้มีกิจกรรมด้วย
ก็จะมี อ่า
เล่นเกมนิดหน่อย
อา เล่นเกมกับแฟนคลับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับผมแล้วก็มีร้องเพลง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม Meet and Greet เล็ก
ใช่ครับผมก็
ๆ น้อย ๆ ครับแต่ก็แชร์ความรู้ให้ทุกคน
อาใช่ครับผม ใช่ครับ
เราเราห่างหายจากกิจกรรมไปนานนะคะตื่นเวทีไหมคะ
โอ๊ย นาน ที่ไทยนี่น่าจะนานอยู่พอสมควรเพราะว่าส่วนใหญ่ช่วงนี้จะไปอยู่ต่างประเทศเสียส่วนใหญ่ครับ
นานครับ
ไปตระเวนแบบแฟนมีตใช่ครับผม
ใช่ครับ
Go Inter
อ๋อ <chuckles>
Go Inter ไม่เชิญเหรอครับ <chuckles> อาเป็นเป็น
อาก็ใช่ ก็เป็นแค่ช่วงนี้แหละครับผมไปพบปะแฟน ๆ ต่างประเทศบ้าง
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะไปเจอแฟนมีตต่างประเทศ
อ่าฮะ
โอ๊ย ก็
แฟนคลับน่ารักครับ
ใช่แฟนคลับน่ารักตื่นเต้นครับผมใช่
ทุกๆประเทศให้การสนับสนุนที่ดีของพวกเราครับ
เราไปมากี่ประเทศแล้วนะ
โอ้โฮ หลายอยู่ครับ
น่าจะห้า
ก็
หก เจ็ด ประเทศแล้วนะครับคิดว่า
ใช่หลายอยู่
มีเรื่องราวประทับใจอะไรแบบกับ เอฟ ซี ประเทศไหนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงประทับใจทุกประเทศ
นี่ ทุกประเทศ ทุกประเทศ
ใช่ๆ เพราะแบบเอาจริง ๆ คือแต่ละประเทศเขาก็จะมีวัฒนธรรมไม่เหมือนกัน ซึ่ง เฮ้ย พอเราเจออันนี้ก็ประทับใจ พอแบบเจอแบบนี้ก็ประทับใจครับผม
อืม
คือเอาง่าย ๆ ว่าแค่เราได้เจอเขาเราก็ประทับใจแล้วครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เปรมลาเปรมลา อะไรแบบเพิ่มเติม
ก็ก็เหมือนกันครับ เหมือน เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เราไม่เคยได้เจอเขาตัวจริง เราไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไง พอเราได้ไปเจอเขา เราก็เห็น เอ่อ แฟนคลับ เอ่อ ประเทศนี้เป็นยังไงบ้าง แบบมีความสนับสนุนเรายังไง อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้แบบเหมือนได้สร้างมิตรภาพที่ดีต่อกันครับผม
แล้ว
อย่างนี้พอไปเจอ fan meet แบบหลากหลายประเทศอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าวันหนึ่งเราจัดที่ไทยเขาก็พร้อมที่จะมาแบบร่วมงาน
คาดหวังครับ <laughs>
ใช่ เขาก็คาดหวังว่าโปรดมาจัดแฟนมีตที่ประเทศฉันทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ เพราะว่าแฟนคลับไทยก็รอ
ใช
ใช่ใช่ครับผ่มแต่พอดีก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ก็จะแบบยุ่งๆกันนิดหนึ่งคือเราถ้าเราอยากโชว์จริงๆเป็นเป็นแฟนมีตแบบใหญ่ๆเป็นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเราอยากมีเวลาเตรียมตัวพอสมควรครับผมเราไม่อยากให้แบบโชว์ไปแล้วมันดูไม่ดีอะไร
ใช่
ครับ
อย่างเงี้ยใช่เราเลยขอระยะเวลานิดหนึ่งในการเตรียมตัวอะไรหลายๆอย่างครับผม
กำลังจะถามเลยแล้วแฟนๆในไทยอะคะเราจะได้เจออะไรยังไงกับเปรมบ้างเอ่ย
ครับ อา
ก็จะมีคอนเสิร์ตในเดือน แปด เอ๊ย เดือน เก้า ครับผมอ่าจิ้นกันให้ยับ
ใช่คอนเสิร์ต ใช่ครับผม
ใช่ครับที่มีเพิ่งประกาศ Official ไปว่าจะมีใครมาบ้าง
ใช่ครับผมก็จะมีนักแสดงหลายๆคนรวมถึงศิลปินของทางค่าย
ใช่ครับ
YUPP ด้วยครับผมก็บอกเลยว่าน่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกเราสองคนเลยดีกว่า
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
แสดงว่าเราจะขึ้นไปแบบขึ้นคอนเสิร์ตคู่กันหรือว่ายังไงเอ่ย
ต้องรอดูเซอร์ไพรส์ครับ <chuckles> แน่นอนอะไร
อามีอืมแต่มีมีมี มีไม่อาจมีบ้างอาจจะมีมีเหมือน
spoil
เอ่อ
spoil สิ spoil หน่อย
กันใช่ คือเอาจริงๆก็
งานนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง
โอ้โฮเยอะเยอะครับผมก็อย่างที่บอกมันคือคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบเลยครับผมก็จะมีหลายๆอย่างที่เราไม่เคยทำ
โอ้เยอะครับผม เพราะว่านั่งฟังนั่งฟัง
ร่วมกับสเอ่อ
sequence นี่น่าจะประมาณยี่สิบ
sequence
นาทีได้
เยอะมาก sequence เยอะมากครับผมก็จะ
มีแบบหวานๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
มีแบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ย
moment moment แจก moment
โอ้
อืม
มีทุกแบบ
ใช่มีทุกแบบทั้งมันสนุกหวานๆอะไรอย่างเงี้ยมีมีครบแน่นอน
ใช่ ครับ
แล้วแจมกับศิลปินอื่นด้วยไหม
ครบ ใช่ครับผมก็จะมีแบบอาไป
สนิทกันอื่น
<chuckles>
ไปมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วเพราะเราร่วมงานกับทางอ่าค่าย YUPP ครับผมเราก็จะแบบเฮ้ยไปไป
ครับ
feat กับคนนู้นคนนี้แต่ยังไม่บอกใครเธอเธอไม่ต้องให้เราจัดแล้วดีกว่าคอนเสิร์ตอะ
ใครล่ะใครล่ะ ใครล่ะใครล่ะอันนี้
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ
อ่ะอ่ะนอกจากอันนี้เนาะมีอะไรอีกบ้าง
ครับ อา
นอกจากการ
ซี
เนาะ
รีส์ซีรีส์อะไร
อ
อา
คู่กัน
า อ่ามี
อานอกนอกจากอันนี้ก็จะมีอิเวนต์ใช่อิเวนต์บ้างครับผมประปรายที่เราพอาจจะพยายามแบบรับเพื่อจะได้เจอแฟนคลับด้วยใช่ครับผมแล้วก็
อ่าอิเวนต์ ใช่ครับ ใช่เพราะว่าเหมือนจะหมดช่วงของแฟนมีตต่างประเทศแล้ว เราก็จะเริ่มมีงานอยู่ที่ไทยมากขึ้นครับ
ใช่ๆใช่ครับผมแต่เราก็พยายามคัดกรองงานให้แบบเออเยอะขึ้นนิดหนึ่งคัด
เอ่อการกองงาน
คัดกรอง
กรองคัดกรอง
นี่คืออยู่ที่วิทยาลัยจุฬาภรณ์ใช่ไหมเขาใช้คำว่า
ใช่ครับ
ใช่เนี่ย
คัดกรอง
ผมคัดกรองนะครับใช่แล้วก็อาจจะมีอ่าซีรีส์
ครับผม
ไม่ใช่อาจจะมีมีอยู่แล้วครับผมแต่ process ทุกอย่างจะเริ่มประมาณปลายปีนี้ครับผมถึงอ่าประมาณกลางปีหน้า
ก็คือกับทางพี่นิวกับค่าย
อ่าใช่ครับผมกับวาบิของบุ๋นซึ่งมันเป็น
ครับผม
project แบบแวมไพร์อันนี้คือส่วนตัวบุ๋นเราชอบอยู่แล้วเราก็เลยเฮ้ยอยากลองทำขึ้นมาดูครับผมใช่
ไม่ไม่
เหลือเอาจริงๆ โอ้โฮเดี๋ยวนะขอนับก่อนที่จริงอะเรายังมันมันมันนับได้ไม่หมดคือมันก็มีเพิ่มมาเรื่อยๆใช่อาจจะมีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ครับผมแล้วก็พยายามดูอยู่ว่าเฮ้ยไปตรงไหนดีที่แบบเราสามารถจะเจอแฟนคลับเขาได้ง่ายๆให้แบบเฮ้ยเขารวมกลุ่มกันตรงกลางนะอย่างอาอยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วอยู่รวมกันตรงกลางดีกว่าจะได้เจอกันเยอะๆง่ายๆครับ
อืม ครับผม
อ่ะครับพี่ขออนุญาตกลับไปที่ซีรีส์เนาะมีซีรีส์คู่กัน
ครับผม
แล้วก็มีอะไรอีกไหมคะที่ที่ร มาคู่กันหรือว่าเป็นซีรีส์กัน
อาที่จริงจะมี
เอ
จะเป็น่แบรนด์
อ ใช่ครับผมแบรนด์
ใช่ๆ
สักอย่างหนึ่ง
<chuckles> ใช่
ตัว ตัวผมเองก็พูดไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ๆเราอยากเก็บไว้ก่อนตรงนี้คือมันเป็นความตั้งใจของเราสองคนที่แบบเฮ้ยอยากลองออกอะไรออกมาดูเพื่อให้แบบมันเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วสองสองเอ่อตรงเนี้ยมัน
ครับผม
ทำร่วมกันออกมาในในนามของบุ๋นเปรมใช่ไหมคะ
เป็นสิ่งที่เราชอบใช่ทำร่วมกัน ใช่ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบ
ครับ
ใช่ครับ
เร็วๆนี้ไหมคะ
เร็ว ๆ นี้ครับ
เร็วๆนี้ใกล้แล้วครับ
เอ้ยพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้จะได้รู้แล้ว
เร็วไปครับอันนั้นเร็วไปผมยังเตรียมตัวไม่ทันเลยรอก่อน <chuckles>
อ่าฮะ
แต่ใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้วครับ
จะจะเป็นแบบอะไรยังไงไหมอะมี spoil แบบให้เตรียมอะไรยังไงไหม
ผมว่าอีกไม่กี่วันก็น่าจะมีหลุด
<chuckles>
เอ่อ มีสปอยล์ปล่อยออกมาแล้วครับ
ใช่
คิดว่า
ใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้วอดอดใจรอแป๊บหนึ่ง
ใกล้ ๆแล้ว
อ่าแสดงว่าเก็บกด
เธอก็จะให้เราแง้มอย่างเดียวเลย
ไม่ spoil เลยเนาะ
แง้มเหรอ
<laughs>
มันเป็นมันเป็นชิ้นส่วนไหนของร่างกาย
ใช่ เป็นชิ้นส่วนไหนที่จริงใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายครับผมใช่ใบ้แล้วใบ้แล้ว
ใช่ครับ ใบ้แล้ว
ส่วนส่วนบนหรือล่าง
ๆ ได้หมดแล้วแต่
เธอจะเอาไปใช้ตรงไหนของร่างกายเธอก็ใช้ได้ทั้งนั้นแหละ <chuckles>
<laughs>
อ่าเร็วๆนี้อ่
ครับผม
ครับ
า
อ่ะขอขออนุญาตถามถึงแบบวันเกิดเนาะใกล้จะถึงแล้วของบุ๋นเองสิบกรกฎาคมแบบว่าเห็นเหมือนจะมีโปรเจกต์กับแฟน
ครับ อาใช่ครับผมเป็น project ที่อ่าก็เป็นงานวันเกิดเล็กๆของบุ๋นนั่นเองคือแบบเราก็อยากจัดเออให้แบบเออแฟนคลับมาเจอกันแบบลงทะเบียนแล้วมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆเราเราอยากจัดที่มันใหญ่กว่านี้แต่แบบด้วยความที่หลายๆอย่างมันยังไม่พร้อมเนาะเราไม่อยากให้แบบเกิด accident อะไรขึ้นเราก็เลยเฮ้ยเอาเท่านี้ก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษทุกคนด้วยที่แบบเฮ้ยที่มันอาจจะแบบไม่พอนิดหนึ่งอะไรอย่างงี้แต่ อ่านอกจากงานเนี้ยเราก็ยังได้เจอกันอีกเรื่อยๆครับผมก็ไม่ต้องเสียใจไปนะอย่างน้อยก็อาเจอบุ๋นผ่านหน้าจอเจอบุ๋นแบบเออในร่งในรูปก็ยังได้ครับผมไม่ไปไหนหรอก
ๆเห็นเห็นบอกว่ามีการแบบเตือนแฟนคลับด้วยว่าแบบอ่ามีคนมาแบบหลอกซื้อขายบัตรงานนี้อะไรเงี้ยทั้งที่เราไม่ได้ขายบัตร
ใช่ครับ อ๋อ ใช่ๆๆอันนี้ที่จริงเราเราเป็นการลงทะเบียนครับผมอาใช่แล้วก็แบบให้ที่จริงมันไม่สามารถอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยนสิทธิ์ได้
อ่า
ใช่ครับผมแต่ก็ยังมีคนบางคนที่แบบเขาเห็นจุดตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบช่องโหว่เขาก็มาหากินได้คือเอาจริงๆเราเราอยากเตือนแฟนคลับเราตั้งทุกงานแหละครับผมที่มีการกดบัตรหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้เขาแบบโดนโกงอะไรอย่างงี้ใช่คือบางคนเขาเสียเป็นหมื่นๆเลยนะเพื่อซื้อเพื่อมาหาเราแต่พอหน้างานจริงเราเขาเข้าไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ
เราเราไม่อยากให้เขาเจออะไรอย่างนั้นใช่เราอยากให้เขาเจอในเจอเราด้วยความสุขดีกว่าไม่อยากให้เขาเสียใจ
ครับ
อย่างงานนี้จะมีเปรมไปร่วมด้วยไหม
เออเธอโม
วันเกิดพี่บุ๋นครับงานวันเกิดพี่บุ๋น
อันนี้ผมผมไม่รู้ผมไม่รู้ <chuckles> ใช่
ใช่ครับ
ก็ต้องถามแล้วใกล้แล้วเนอะมีเตรียมของขวัญหรือยัง
ของฝาก
อะไรนะครับ
เตรียมของขวัญหรือยัง
<laughs>
<chuckles> คือเอาจริงๆอะอย่างที่เราเคยสัมภาษณ์ทุกทุกรอบดีกว่าเราเราไม่ได้คาดหวังกับของขวัญว่าเขาจะต้องให้อะไรยังไงต้องให้แพงอะไรขนาดไหนคือเรารู้สึกว่าแค่แค่ได้อยู่ด้วยกันตรงเนี้ยมันก็คือของขวัญชิ้นหนึ่งแล้วที่แบบเฮ้ยเรายังอยู่ตรงนี้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้คือของขวัญของชีวิตแล้วใช่ครับ
เอ๊ ครับผม
แต่เปรมก็มีแบบตั้งใจไว้ทำอะไรยังไงหรือเปล่า
ให้ให้บอกเลยว่าให้อะไร ถามขนาดนี้
<chuckles> เดินเข้ามานาทีที่เท่าไรของงาน
เออให้บอกเลยไหมครับ?
อ่าเราจะได้ลุ้น
อ่ารอลุ้นดีกว่ามันจะได้สนุกไปด้วยใช่ครับผม
โอ้โฮครับ ครับผม
อ่ะ โอเคแล้วเอาฝากเนี่ยค่ะฝากเราทั้งคู่
ครับผมก็อ่าที่สำคัญขอฝากงานวันนี้ก่อนนะครับผมงาน
ครับผม ก็ <chuckles> อาใช่ครับ
No เอช พี วี No Limit ครับผมชีวิตไม่สะดุดถึงวันหยุด
No Limit ครับผม
เอชพี
เอช พีวี
วีใช่ครับผมเราก็อยากให้งานในวันนี้ กระจายองค์ความรู้ตรงนี้ใช่ให้แบบคนคนที่อ่าทุกๆคนให้เข้าเข้าถึงความรู้ตรงนี้ได้ง่ายขึ้นครับผมใช่ครับผมแล้วก็นอกจาก
ความรู้ ทุก ๆคน ใช่ครับ ครับผม มันไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยนะ ไอ้โรค เอช พี วี เอ๊ย เอช พี พี วี เนี่ยครับ ไม่ได้อยู่ไกลเราเลย
ใช่ครับผมก็นอกเหนือจากงานวันนี้ก็จะมีผลงานของบุ๋นกับเปรมเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีงานอีเวนต์อ่ารวมถึงงานจิ้นอ่าจิ้นกันให้ยับนะครับผมก็เป็นงานคอนเสิร์ตใหญ่ของบุ๋นกับเปรมร่วมร่วมกับนักแสดงคนอื่นแล้วก็มีศิลปินในค่ายยับอีกด้วย
ใช่ครับ มีตติง ครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็นอกเหนือคอนเสิร์ตก็ยังมีซีรีส์นะครับผมก็อดใจรอกันนิดนึงไม่นิดแหละก็สักพักแหละเราอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดใช่ครับผมไม่ให้สมกับที่ทุกคนคาดหวังดีกว่า
ครับผม ครับ
ใช่ครับผมก็ฝากบุ๋นกับเปรมไว้ด้วยนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณคร
ขอับคุณครับ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช็อต feel